คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาล่ะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Speed Winner นะ วันนี้พกมา ยี่สิบห้า ครับผม ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ เริ่มต้นกันที่ไม้ละหนึ่งครับ เปิดเทอร์โบแล้วไปเลย เออ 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 เอามาถึงกันไหลยาวเลยครับผม แต่มีตัวคูณแค่สองอะไปครับ เอาตัวคูณมาเพิ่ม สวยงามครับผมคูณห้าไปกลายเป็น สี่สิบจุดสองห้า รางวัลเมกานะ เพิ่มเลยครับผม ไปครับ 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 ไปต่อครับผม โอ้ยไหลอย่างยาว ไปครับ คูณหกไปดิ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ศูนย์ รางวัลเมกาครับ เพิ่มครับอย่างนี้ ไปครับ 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 เอาเงียบเลย เออ เออ โอ้ไหลนิดเดียว คูณสามครับผม สิบสามจุดห้า ไปต่อ เออ ไหล เออ อุ้ยไหลตัวแพงด้วย เออ ไหลอยู่ โอ้โห คูณหกครับผม หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสามศูนย์ รางวัลเมกาอีกครั้งหนึ่ง ไปครับ เพิ่มเป็นห้าแล้วนะ ไปครับ ไหลครับผม ไหลครับผม โอ้ย คูณหกครับ ได้น้อยนะ เจ็ดสิบห้า ไปต่อครับ เออ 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 ยังไง เออ ไป เออ โอ้โห ยังสวย โอ้ย แต่มีแค่คูณห้า สองร้อยสี่ เอ้ย สองร้อยหนึ่งจุดสองห้า นะครับผม เมกา ไปครับ เออ เข้าสักที scatter ครับผม แปดครั้ง เริ่มเลย ไปครับ ไปครับ เออ สิบมา เออ ไหล โอ้โห ไม่มี ไปครับผม ต่อครับอีกหกครั้ง เออ ยังไง เออ ยังไงอีก โอ้โห ไม่ไหล หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ ไปครับ เออ สิบลงมาแถวสอง เอ้ย สิบมา โอ้โห สิบไม่มา ยี่สิบสี่ครับ ไปครับ เออ ยังไงต่อ เออ ไปอีกทีไหม โอ้โห คิวกับ เค นะครับ เสียดายนะ ห้าสิบเอ็ดครับ ไปครับผม โอ้โห ไม่ไหล โอ้โห ตัวคูณ เออ ไหลหน่อย เออ ไหลอีกที อ๋อ คูณสิบสามครับ เก้าจุดเจ็ดห้า scatter รอบนี้ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ครับ เพิ่มครับผม ไปต่อครับ ไปครับ เออ เข้าเลยยังไงล่ะ สองทีอะครับ แปดครั้งเริ่ม ไป เออ เปิดมาได้คูณหกเลยครับ อย่างสวยอะไป ยี่สิบเอ็ดครับ อีกเจ็ดครั้ง ยังไง คูณเพิ่มมาเป็นเก้าครับผมตอนนี้ ไปครับ อู้ เครื่องมืออย่างสวย ไปต่อครับ อีกทีไหม โอ้โห กลายเป็นคูณสิบสี่ครับผม ได้มาทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ รางวัลเมกา ไปครับ เพิ่มเป็นคูณยี่สิบสามแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกสองครั้ง ไหลครับ โอ้ย ไหลนิดเดียว ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปต่อ โอ้โห คูณสิบสี่ครับ ครั้งสุดท้ายมาไหม โอ้โห เงียบกริบ ห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม เพิ่มครับ ไปครับ ไปครับ เรียบร้อยครับผม กดอีกสองทีเข้าไปอีกหนึ่งรอบ เจ๋งแจ๋ว มาครับ โอ้โห เออ สวย ไปครับ อู้ไหลต่อ ตัวคูณมา ตัวคูณมาหน่อย โอ้โห ไหลอยู่ ตัวคูณจ๋า โอ้โห ตัวคูณไม่มาครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ไปต่อครับ เออ ตัวคูณมาแล้ว scatter เข้าซ้อนไหม ยังไงครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ไม่มา คูณแปดไปครับผม หนึ่งพันแปดสิบ ครับผม รางวัลเมกา อีกห้าครั้ง เริ่ม ยังไง ยังไงสิ สามครั้ง สองครั้ง โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับ ยังไง โอ้โห เออ ไหล เออ ไหลอีก โอ้โห ไม่ไหลครับผม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง รางวัลเมกาอีกหนึ่งครั้ง ได้มาทั้งหมด สามพันสองร้อยสี่สิบ นะครับผม และเราเพิ่มครับผม แล้วไปต่อ เออ อุ้ยตัวคูณอย่างเยอะ เครื่องมือ เอ้ย เครื่องมือมา โอ้โห ขาดตัวเดียว ได้มาหกร้อยสามสิบครับผม ไปต่อครับ เออ ยังไง เออ ยังไงอีก เออ ไปต่อ เออ ยังสวย เออ scatter ขาดอีกตัวเดียว มาไหม มาเรียบร้อยครับผม scatter มาไปแปดครั้งครับ อ๋อใครยังชั่วเริ่มเลย โอ้โห คูณสองครับไปต่อ เออ ยังไง เออยังไงต่อ โอ้ยตัวคูณไม่มาเพิ่มเลยครับผมแปดร้อยยี่สิบ ไปครับ ไปครับ โอ้ยกลายเป็นคูณห้าแล้วไปต่อครับ ยังไง คูณห้าคูณสี่คูณสามโอ้โหกลายเป็นคูณสิบเจ็ดครับ เออ ยังไงโอ้โห หนึ่งพันยี่สิบรางวัลก้อนโตไปครับ โอ้โห จบเลยแบบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบตอนแรกว่าจะเพิ่มนะครับผมไปต่อเดี๋ยวไปครับสามสิบและโอ้โห หกสิบ ไปครับไปครับ เออห้าร้อยสี่สิบเออคูณหกไปดิ ได้มา สามพันสองร้อยสี่สิบ รางวัล super mega ครับผม ไปต่อครับไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบและเออไหลครับผม โอ้ยคูณสี่ได้ทั้งหมดเก้าร้อยเรื่องราววันนี้โดยประมาณมีเท่านี้ครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งด้วยนะจ๊ะบุยจ้า